สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Pyro Lancer แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ <laughs> วันนี้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปย้อนหลัง สอง วันใช่ไหม วันนี้วันศุกร์เสาร์คลิปนี้อาจจะลงวันอาทิตย์นะฮะ มีการ rebalance เรื่อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีการซ่อม ซ่อม <laughs> ซ่อม ปรับปรุง Death Scythe ฮะ เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะ double poison doubling poison poison ยาพิษได้แล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันแรงมากๆเลยนะ เหมือนผมจะเคยเล่นไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม ไหนนะ แป๊บหนึ่ง Death Scythe ตัวไหน ตัวนี้ฮะ ผมได้เล่นปะได้เล่นนะ ผมยังว่า เอ้ย damage มันมาจากไหนนักหนาแรง แรงมากนะครับ คือตัวเนี้ยเขาบอกว่ายาพิษที่ได้มาเนี่ย เขาจะแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ เขาบอกว่า อืม ถ้าสมมติติดพิษ สี่สิบ ก็ขึ้นเป็น แปดสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ทีนี้ดูแล้วมันดูจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองนะฮะว่า เอ้ย เขาปรับปรุงอะไรขึ้นมานะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นการ อ่า rebalance นู่นนี่นั่นนะ มี hammer ค้อนครับ damage ลบหนึ่งแล้วนะ เป็น สิบเอ็ด แล้วครับ ที่ผมมาไปดู มีแส้หนามครับ แส้หนามยังบวก damage เพิ่ม แล้วก็มีโอกาสที่เพิ่ม Empower ได้อีก ซึ่งตอนนี้น่าจะแรงมากๆนะฮะ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมาเขาก็แรงอยู่แล้วนะ ถ้าสมมุติองค์ประกอบครบถ้วน มีหนามพอ มีอึนนู่นนี่นั่นพอใช่ไหม Empower เขาก็แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีคนทักอยู่นะว่า เนี่ยพี่ Empower มันมากขนาดนี้น่าจะเอาค้อน ค้อนตีบวกเนาะ Forging Forging Hammer นะครับขึ้น ซึ่งผมก็ลืมไปนะสำหรับคลิปนั้นนะครับ ต้องขอขออภัยด้วย Stone Helm Block Damage ยี่สิบห้า อันนี้ก็ดีขึ้นนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาพยายามที่จะ nerf nerf นะครับ สายค้อน stun nerf สายค้อน stun ลงไปนะเนี่ย ก็เพิ่ม damage ที่บล็อกได้ของของหมวกเนาะ Stone Armor ก็บล็อกได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะบล็อกหนามนะฮะนะถ้าจะไม่ผิดเขาบล็อกหนามเนาะ Stone Armor แล้วก็ Hammer ก็ลดด้วย King Crown King Crown ก็คือมงกุฎเรานั่นเอง ก็จะเพิ่มเวลาการเป็นอมตะขึ้นเป็น สองจุดห้า วินาที แล้วก็เพิ่มเวลาอมตะของ King Goobert ขึ้นนะฮะ ส่วน Protective Pearl Protective Pearl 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 บล็อก สิบถึงสิบสอง อันนี้คือตัวอะไรอะ Protective Pearl อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆค่อยหาแล้วกันเนาะ เราก็เข้าไปเล่นกันเลย วันนี้จะเล่นสายไหน เดี๋ยวเราค่อยดูของกันอีกทีนะฮะ โอเค ของชิ้นแรกมา ชิ้นสองมา ชิ้นสามมา ชิ้นสี่มาฮะ <laughs> มารัวๆ มารัวๆ แล้วจะวางของยังไงเนี่ยอ่ะ วาง วางไว้ท่านี้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ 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 อืม ต้องวางท่าไหนอะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยววางกล้วยไม่ได้ฮะ ปึ๊บ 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 อ่า วางได้แล้ว โอเค ไปกันเลยฮะ อืมฝ่ายตรงข้ามมีเลือด ยี่สิบห้า ครับ เรามี สามสิบเจ็ด แล้วฮะ ก็น่าจะได้เปรียบเรื่องเลือดมานิดนึงเนาะ ถ้าสมมุติเราไม่ติดพิษแรงเกินไปก็น่าจะสู้ได้ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีไม้กวาดอันเดียวครับ สบายสบายชิวๆ ปึ๊บ อืม charcoal ฮะ charcoal ปุ๊บบล็อกเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เออ มีทอสไฟ ทอสไฟเขาบอกว่าเมื่อเริ่มเกมเนี่ยเขาจะให้ค่า heat สองหน่วย แล้วก็เมื่อโจมตีใช่ไหม on hit มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มหนึ่ง damage นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยอยู่นะ ถ้าสมมุติมี heat อยู่ สิบสอง เขาจะเพิ่มเป็น damage สองหน่วยครับ สองหน่วย เอาไงดี เขาใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นทอสไฟนะครับ เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อนฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ซื้อของอะไรใส่ไม่ได้ต้องการช่องครับ ช่องมีมีด อืม มีตังค์อยู่สามบาทนะ เดี๋ยวซื้อนี้มาใช้แล้วกันครับ ไปกันต่อฮะ ปิ๊งปิ๊ง โอเค เดี๋ยวผมล็อกดาบนี้ไว้นิดนึง เดี๋ยวเราต้องรวมเป็น standard เราเนาะ เป็น burning burning sword sword ก่อน blade ใช่ไหม sword ก่อน blade ฮะ ฝ่ายตรงข้าม เอ้ย เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เรา เรามีเสียง มีเสียง มีเสียง อื้อหือ แหม ไม่ไหวเลย โอเค ปึ๊บ อันนี้มาวางตรงนี้ อ่า ตรงนี้ครับ อ่ะ อันนี้มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวรวม รวมกับชิ้นนี้แล้วกัน รวมชิ้นนี้ล็อก เดี๋ยว ไม่ได้ดิ ต้องล็อกตรงนี้ <laughs> อ่ะ ได้มาสองชิ้นแล้วฮะ แล้วก็ อืม reroll หนึ่งทีมีช่องครับ เดี๋ยวเอาช่องมาก่อน ช่องมาก่อน แล้วก็ reroll อีกหนึ่งที ปึ๊บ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  อืม ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ มีช่องครับ เดี๋ยวล็อกช่อง waystone อีกหนึ่งอันฮะ แล้วก็ไฟ มา waystone เฮ้ย waystone มาเยอะนะ ว่าหาว่าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมจัดของแป๊บหนึ่งฮะ อืม อ่า โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้ดาบถูก ช่องถูก รวมดาบได้หนึ่งอันนะครับ รวมดาบได้หนึ่งอันเนาะ ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ห้า ก็ถือว่าแรงนะ ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดน้อยกว่าเรานิดนึง สามหน่วยฮะ เรามีมากกว่าเขาเพราะเรามีหมูนะ <laughs> มีหมูนั่นเองนะ ตี แต่เขามีเกราะครับ เอ๊ะ เราก็มี เรามี เรามีกระเทียมฮะ ตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับ ตี แล้วตีไม่โดนด้วย ตีไม่โดนฮะ ค่าฮิตของเขาเยอะกว่าฮะ ตอนนี้เราจะเสียเปรียบแล้ว ตอนนี้สูสี ตอนนี้เราน้อยกว่าเสียเปรียบแล้วครับ ตี ของเราติดตาบอดฮะ ตี อื้อหือ เกือบแพ้ไหมล่ะ เกือบแพ้ฮะ เป้ง อ่า เดี๋ยวสลับเลยฮะ สลับ เดี๋ยวรวมดาบ แล้วก็นี้มา อันนี้มาครับ reroll หนึ่งทีมี reroll เออ อืม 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 เอาไงดี สองดาบไหม สองดาบ ข้างนั้นเดี๋ยวล็อกนี้ไว้ เดี๋ยวล็อกนี้ไว้ ล็อกนี้ไว้ แล้วเอานี้ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปปั๊บ อืม อ่า เดี๋ยวเรารวมเป็นฮีโร่ long sword ฮีโร่ long sword แล้วนี้วางตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ อืม โอเค เดี๋ยวนะ อืม เขาต้องรวมท่านี้ฮะ แล้วก็ตังไม่มีครับ ไปกันต่อฮะ ดูแล้วน่าจะไปจบที่สาย อืม สาย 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 สายน้ำแข็ง ผมมองว่าน่าจะเล่นสายน้ำแข็งครับ คิดว่าน่าจะรุ่งนะ รุ่งครับ รุ่ง รุ่งแน่ๆ รุ่ง รุ่งริ่ง <laughs> สายน้ำแข็งเป็นสายหนึ่งที่แรงมากๆ แล้วผมคิดว่าน่าจะชนะได้ชัวร์ๆนะครับ น่าจะ น่าจะผ่าน ผ่านเวฟที่สิบขึ้นไปได้ เฮ้ย เอ้า <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าชนะชัวร์ๆ แล้วแพ้กันเฉยเลย ปึ๊บ อืม ได้ ได้ burning burning ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างน้ำแข็งให้นะคะ เราเพิ่ม damage ต่อดูดเลือดหนึ่งชิ้น อันนี้ใช้ ใช้หนึ่ง heat ครับในการสร้างสองคู่ ส่วนตัวนี้มีตัวไหนที่ต้องใช้ heat บ้างไหนดูสิ เดี๋ยวผมเช็คของก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ฮะ อ่า มีดาบนี้ มีมังกรตัวนี้ก็ใช้ เมื่อโจมตีจะใช้หนึ่งคู่ เอ้ย ได้หนึ่งคู่ แล้วก็ทุกๆสิบสองคู่ได้เกราะสามสิบห้าหน่วยฮะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อืม เอ้า สรุปแล้ว อันนี้เขาบอกว่าอะไร เมื่อสตาร์ทได้ สิบห้าโล แล้วก็หก heat ทุกๆหก heat จะได้สองเยือกแข็ง อืมฮึ อืม โอเค เดี๋ยวเราเล่น เล่นเป็นสายน้ำแข็งดีกว่าฮะ วันนี้ขอเล่นชิวๆแล้วกันเนาะ อ่า โอเค อันนี้ขายไปแล้วก็ตังหกบาทใช่ไหม ซื้อของได้สองอย่างฮะ โอเค ตอนนี้ช่องระบานตะไทยฮะ เต็มไปหมดเลยเนาะ เต็มไปหมดเลยฮะ อ่า อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี้ อ่า เอาไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วางใหม่ อ่ะ โอเค วาง เดี๋ยว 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 วางท่านี้ไม่ได้ อืม ต้องวางท่านี้แล้วฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามยังน่าจะเล่นเป็นสายสตีลกูเบิร์ดนะ ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยดี ฝ่ายตรงข้ามฮะ แต่เรื่องผลหมากรากไม้นี่เขาเหมือนเราเลยนะ โอเค น่าจะชนะได้ฮะ น่าจะชนะได้ ตี ตี ขออีกที เรียบร้อย ไปกันต่อฮะ มีสับปะรด เราต้องใช้สับปะรดไหม อืม จะมีถุงมืออะ ถุงมือผมอยากจะเน้นไปที่ปลายเกมฮะ ก็อยากจะได้ เอ้ย อันนี้มาแล้วฮะ อันนี้มาก่อนเฉย ปุ๊บ วางตรงนี้ วางตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมวางของ แก้ไขนี่นิดนึง อืม วางตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ อืม แล้วก็เอาถ่านฮะ ชาโควางไว้ตรงนี้ บลูเบอรี่วางไว้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ผมวางตรงไหนได้ อืม วาง ต้องวาง วางท่านี้แหละ บูบูรี่ยังมาทำไม เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บูบูรี่มาทำไม แต่ตอนนี้ของที่เราจะใช้ในการเพิ่มค่า heat เนี่ย มีแค่ดาบตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ดาบตัวนี้ตัวเดียว ถ้าเราเล่นสายคู่ คือที่ที่ผมกังวลนะครับ กังวลเลยก็คือเรามีค่า heat ไม่พอ ถามว่าค่า heat สำคัญชะไหนนะ มันจะทำให้เรา trigger ไวขึ้นมากๆนะครับ เอ้า โอเค ได้มาแล้วฮะ ได้มาแล้ว แล้วก็มีตั้ง สิบสาม บาท กูเบิร์ดมานี้มาฮะ reroll หนึ่งทีมีฟินิก อืม มีแต่ของดีอ่ะ เดี๋ยวผมล็อกฟินิกไว้ก่อน ล็อกฟินิกไว้ก่อนฮะ ฟินิกมีไว้ไม่เสียหลายนะ ไม่เสียหลายครับ ชึบ ชึบ อืม ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ ผมว่าได้แล้วครับ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวต่อไปเราอาจจะเน้นไปที่ชุดเกราะ หรือว่าเราจะรอชุดเกราะน้ำแข็งเลยดี มันต้องมีชุดเกราะหนังนะฮะ ชุดเกราะหนัง ปึ๊บ ตี โอ้โห ได้ฮิตทีละสอง ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตอนนี้ สิบห้าแล้วฮะ ขึ้น สิบหก วิค่าฮิตเราขึ้นเยอะฮะ กล้วยเราอาจจะต้องเพิ่มอีกสักลูกหรอ ผมคิดว่าน่าจะพอนะ กล้วยลูกหนึ่ง ปึ๊บ สองลูกอะ ตี ตี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ ตีแรงขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ นี่คือข้อดีของค่าฮีทฮะ ปึ๊บ อืม อ่า โอเค อันนี้มาฮะ แล้วก็อันนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ตัวนี้เราต้องใช้มานาไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ มังกรตัวนี้ไม่ได้ใช้มานา ตัวนี้ไม่ได้ใช้มานา ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้มานา อันนี้ก็ไม่ได้ใช้มานา อันนี้ล่ะ ใช้มานาสองหยด อันนี้ใช้ทุกทุกสาม อืม spell scroll อันนี้ สรุปแล้วสมุดนี้ครับ ใช้มานาเนาะ ถ้าใช้มานาเดี๋ยวผมต้องหยิบ อืม หยิบ หยิบอะไรดี ตอนนี้มีตังค์สิบสามบาท เดี๋ยวผมหยิบสองอันนี้มาก่อนฮะ ล็อกอันนี้ไว้ reroll หนึ่งที มี มีตัวนี้ มีอันนี้ อันนี้มาก่อนฮะ อันนี้มาก่อน แล้วก็วางของฮะ วางของ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ต้องวางไว้ท่านี้เหรอ ใช่ฮะ ต้องวางไว้ตรงนี้ อือฮึ ขอเวลาสักครู่ครับ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนครับ เอาเล็กๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวนะผมเพิ่ม damage ตัวไหน <laughs> ตัวไหนมันจะดีกว่ากัน ระหว่างตัวนี้ เก้า อันนี้ สิบเอ็ด เอามาเพิ่มตัวบนน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย ตี เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เกือบไป เกือบไป <laughs> เอามาวางไว้ข้างนี้แล้วมันจะ จะแย่นะฮะ เออ เกือบ เกือบกลายเป็นดาบอย่างอื่นไปแล้วนะ อือหือ แรงอยู่ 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 นี่ชุดเกราะมาแล้วฮะ ปึ๊บ <laughs> เออ นกฟินิกซ์วันนี้เราจะเล่นไหมอ่ะ มันเล่นได้นะ พูดถึงมันเล่นได้ครับ ปึ๊บ อันนี้ ขายอันนี้ reroll หนึ่งที <laughs> มี มีอะไรเนี่ย อืม เออ ปึ๊บ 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 ดาบน้ำแข็งผมยังอยากได้ อยาก อยากได้ดาบน้ำแข็งอยู่นะ อืม อันนี้วาง วางตรงนี้ วางนี่ เอากล้วยออกก่อน ดูซิ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับว่ากล้วยจะไหวไหมนะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ กูเบิดตัวเดียวพอมั้งเนี่ย พอไหม พอ พอไหม <laughs> เอาจริงๆผมไม่รู้นะว่าพอไม่พออ่ะ ตอนนี้วางของไปก่อนนะ วางของไปก่อน ปึ๊บ สิบสอง สิบสี่ อ่า ชุดเกราะ ปึ๊บ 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 แต่ตอนนี้เราไม่มีของที่ใช้ฮิวเลือดฮะ อุ้ย เขาก็แรง ไม่มีของที่ใช้ฮิวเลือดครับ เอ่อ ถ้าซื้อฟินิกซ์ผมก็ไม่มีช่องอ่ะ เดี๋ยวผมต้องทิ้งไปก่อนฮะ อืม เออ เออ เดี๋ยวนะ reroll หนึ่งทีมีชุดก่อนนี้อีกหนึ่งอัน เอานี้มาครับ reroll หนึ่งทีมี blocker blocker อืม ก็ไม่มีช่องวางเขาอยู่ดีฮะ ไม่มีช่องวางเขาอยู่ดี อืม อันนี้วางตรงนี้ อ่า อันนี้วางตรงนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เชิบ อืม อ่า ต้องวางท่านี้ <laughs> ต้องวางท่านี้จริงๆเหรอเนี่ย อ่ะ จริงครับ จริงก็ไปกันต่อฮะ ดูแบบว่าช่องเรามันมีน้อยเนาะ ช่องเรามีน้อยฮะ แล้วก็ดาบเราก็ยังไม่ได้รวมเลย ไม่เป็นดาบน้ำแข็งเลยฮะ ตี แล้วไอ้ชุดก่อนนี้ก็กี่วิเนี่ย ทุกๆสี่วินะ สามจุดเก้าเจ็ด ครับ ประมาณสี่วิ ตี ตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตอนนี้ อืม มีการลบ debuff ฮะ ของเรามีการลบ debuff ออก ตอนนี้ heat heat เราขึ้นยี่สิบหก สูสีครับ สูสีกับฝ่ายตรงข้าม แต่เราโดนแรงกว่าฮะ โดนแรงกว่า แล้วเขามี regen น่ะ เรามี เอ้ย เขาไม่มี เอ้ย เราไม่มี regen น่ะ ปึ๊บ อืม เออ เอาอันนี้มา เอามา เอามา แล้วก็ charcoal ครับ อีกหนึ่งอัน reroll หนึ่งทีมี อันนี้ต้องใช้ไหม ไหนขอดูซิ ปึ๊บ หนึ่ง damage per โอเค ต้องใช้ฮะ ต้องใช้ เดี๋ยวผมขยับของนิดนึงนะ โอเคนี่วางนี่วางนี่ อืม นี่วางตรงนี้ระวางนี่ อันนี้วางตรงไหนได้ อันนี้ไม่ต้องวางแล้วมั้ง โอเคไปกันต่อฮะ ช่องไม่พอตอนนี้ช่องไม่พออย่างแรงครับกลายเป็น จะเป็นปัญหาระดับชาติแล้วเนี่ย จึ๊บปึ๊บ หกสิบโล่นี้เรา สิบสอง สิบสี่ครับ สิบสี่ คู่โอ้ยติดติดมาตะแล้วหายไปแล้วครับคู่สิบเก้า ยี่สิบจะทำให้สโลว์ขึ้น หน่วยละ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ฝั่งเราตอนนี้เสียเปรียบครับ เสียเปรียบครับตี ตีโอ้โหเขาติดอมตะบ่อยมากฮะอือหือ เสียเปรียบเพราะติดอมตะ เอออ๋อแล้ว อันนี้เดี๋ยวนะผมต้องปลดอันนี้ออกก่อนปะ เก้ามันจะเหลือสี่บาทผมต้องการช่องครับตอนนี้ เอาช่องมาก่อนรีโลหนึ่งทีมีสับปะรดฮะสับปะรดรีโลหนึ่งทีอืม มีอยู่หกบาทอะมีช่องอะไรก็ใช้ก่อนฮะ มีอะไรก็ใช้มาก่อนอันนี้ขยับปุ๊บ ขยับมาหนึ่งช่องอันนี้ขยับมาไว้ฝั่งนี้อ่าตรงนี้วางไว้ ไว้ตรงนี้อือฮึ อันนี้วางไว้นี่อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะเสร็จปุ๊บ อืมอันนี้วางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วาง วางนี่อะ วางนี่ปั๊บ นี่วางตรงนี้นี่ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปครับโอเคไปกันต่อฮะ ได้ปะเนี่ย ได้ปะตัวนี้เขาบอกว่าตัว mark mark รูปดาวใช่ไหม เพิ่มโล่ สิบห้าหน่วยต่อ mark เรามีสองก็บวกเป็นสามสิบฮะตีเข้าไปฝ่ายตรงข้ามเกราะ <laughs> เกราะโคตรเยอะเลยเขา battle rage ฮะเขา battle rage เกราะก็เลยเยอะขึ้นมาฮะตี ตีเรา cri แล้วฮะเรา cri เท่าไหร่เนี่ย cri สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็น้ำยา stamina ฮะเอามามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเรารวมกล้วยไปเลย reload อย่างนี้ reload เอ้ยเดี๋ยวนะดาบผมอยู่ไหนเนี่ย อืม เหลือสี่บาทแล้วฮะ reload อีกหนึ่งทีโอ้โหชุดเกราะอีกหนึ่งตัวอะ ล็อกไว้ฮะล็อกไว้ไปกันต่อครับแล้วดาบผมเมื่อไหร่จะกลายเป็นดาบน้ำแข็งเนี่ย ผมต้องใช้ ถ้าสมมุติผมสุ่มได้ไม่ได้ดาบน้ำแข็งเลยผมก็ต้องใช้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะยันใช่ไหม ยันน้ำแข็งอะ ตี ตี ตีตอนนี้เกราะเขาโดนทำลายแล้วครับ แต่นี้ค่ารีเจนเขาไม่มีนะค่าไม่มีฮะตีอื้อหือก็แรงอยู่นะ แรงครับแรงแรง เออ มีตังค์อยู่สิบห้าบาท ถ้าซื้อของสองอย่างนี้จะเหลือสิบบาท อืม ซื้อมา ซื้อมาครับ reroll หนึ่งทีมีสมุดครับ สมุดชุดก่อนนี้ยังเอาไหม ตัวนี้เขาบอกว่าจะป้องกันห้าเมตร แล้วก็รีมูฟ ศูนย์จุดห้า stamina แล้วก็ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งนะฮะ ติดน้ำแข็งด้วย เออ เดี๋ยวนี้ผมเอาลงมาก่อน เอาลง <laughs> เอาลงมาหมดเลยฮะ ลงมาหมดเลยปุ๊บ อันนี้ขึ้นไป อืม อันนี้เอาลงมาวางไว้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปอีกฮะ ขึ้นไปอีก แล้วก็วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ฮะ ชึบ อือฮึ ชึบ ชึบ วางได้ไหม ได้ฮะ ได้ปุ๊บวางตรงนี้เลยแล้วกัน วางตรงนี้แล้วก็ อ่ะ ขวดนี้วางนี่เลยฮะ ขวดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ ทำไมไอ้ลูกไฟนี่มันถึงได้หลุดออกมาหมดเนี่ย คือแบบว่าตอนดึงออกมาให้มันแบบว่าคาช่องอยู่ไม่ได้เหรอ ฮะ คาช่องไม่ได้เหรอ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อันนี้ อันนี้วาง วางตรงนี้แล้วกันฮะ ปึ๊บ ตามจริงมันก็ไม่ได้เหมาะหรอกนะ วางตรงนั้น <laughs> ไม่ได้เหมาะเลย เออ เอาไป ไปกันต่อฮะ อืม ตอนนี้เราใช้ stamina อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ต่อวิ อันนี้ก็ ศูนย์จุดเก้า ฮะ ก็ใช้เยอะอยู่นะ พูดถึงอะใช้เยอะอยู่ครับ ตี ตี อื้อหือ ไปแล้วครับ หมดขวด ตี ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ฮะ แต่นี้กล้วยเราหายไปไหนลูกเนี่ย อ๋อ รวมไปแล้ว รวมไปแล้วครับ ตี ฝ่ายตรงข้ามติด แบทเทิลเลดด้วย มาตะด้วยฮะ ตี คลิสามสิบหกแล้วครับ สามสิบหก คลิสามสิบสอง ตี สี่สิบสอง สี่สิบสาม ฮะ อ่า มันจะโชว์ มันจะเข้ารอบได้แต่ อืม ไหนดูสิ รีโล นี้ รีโล โลอีกแล้วอ่ะ รีโล รีโล เออ เดี๋ยวนะ พ่อคุณ จะไม่ ไม่ออกมาให้จริงๆเหรอ จะไม่ออกมาจริงๆเหรอ ตัวนี้ เขาบอกว่าต้องแท็กอะไรเนี่ย spell scroll ฮะ spell <laughs> ไม่มี ไม่มี spell scroll สักหน่อย เออ เดี๋ยวนะ ผมเอาอันนี้มาตรงนี้นิดนึง อ่า โอเค เขาบอกว่าจะเพิ่มโล่ให้นะฮะ เริ่มเพิ่มโล่ให้ ปุ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันลิงก์กับอะไรเนี่ย อ๋อ แซ่ โอเค ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ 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 อือหือ ตอนนี้ชุดเกราะน้ำแข็งเรามีเยอะมากนะ เกราะเราเยอะ <laughs> เกราะเยอะมาก แต่อาวุธเราไม่เอื้อเลยอ่ะ ไม่เอื้อฮะ อาวุธชิ้นเดียวที่สามารถที่จะสร้างฮีทได้ก็จะมีดาบของผมนั่นเอง แล้วก็กูเบิร์ดฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ คือเป็นสายที่แบบว่าดู standard เนาะ standard ฮะ คิดซะว่าวันนี้มาเล่นไต่ rank แล้วกันนะ <laughs> คลิขออีกทีนึงสองโอ้ยอืมนิดเดียว นิดเดียวเอง เอออันนี้มาไหมขอช่องเพิ่มมังกร สิบสามเดี๋ยวนะมังกรผมจะไปตั้งไว้ไหนได้เนี่ย ถ้าผมซื้อมาเมื่อโจมตีหนึ่งได้ได้หนึ่งหนาวนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติ ศัตรูได้สิบสองหนาวก็จะสร้างโล่ได้สามสิบห้านะครับซึ่งเอ้ยโอเคนะ ขายไปเลยครับสองอันแล้วก็ซื้อมา ซื้อน้องมาฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา ขยับของอีกนิดนึง หนักใจกับกล้วยจริงๆอ่ะโอเค วางไว้ท่านี้แล้วกันฮะโอเคไปกันต่อครับ อันนี้เสียดายนะหาที่ขึ้นไม่ได้ หาที่ขึ้นไม่ได้ฮะ ปึ๊บอืมหืเกราะร้อยหกสิบสองฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีการสร้าง heat นะ มีการสร้าง heat ครับขึ้นเร็วมากด้วยฮะเพราะฉะนั้นเขาน่าจะหวัง damage หนึ่งร้อยหน่วยนะครับ หนึ่งร้อยหน่วยเพราะฉะนั้นเราต้องเหลือเลือดให้เหลือหนึ่งร้อยนะครับก่อนที่จะโดน ปึ๊บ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 ขออีกนิดนึง ขออีกทีนึงอีกทีนึงโอ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยโดนไปแล้วนี่อ๋อเราโดนไปแล้วฮะโดน damage ไปแล้วเพราะบอกว่าค่าฮิตถึงเจ็ดสิบเนี่ยเขาจะโดน deal damage เรานะหนึ่งร้อยเลยนะครับ เนี่ยเอ้ยหกสิบโดนไปแล้วโดนโดนโดนไปแล้วฮะ อ่ะโอเคยังรอดมาได้ครับเอาเดี๋ยวกดอะไรไปเนี่ย อืม โอเค แล้วเมื่อไหร่ดาบผมจะเปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็ง หึ เอออันนี้แปดบาท แปดบาทไม่มีที่วางอะสกอร์ปึ๊บ อืม อ่ะวางไปก่อน เดี๋ยวจัดของใหม่กันแป๊บหนึ่งฮะ โอเคไปกันต่อฮะ ดาบผมรู้สึกว่าจะเป็นหมันแล้วเนี่ยดาบผมเป็น <laughs> เป็นหมันแน่ๆเลยเป็นหมันแน่ๆฮะคือแบบว่าตีแล้ว damage ก็ไม่ขึ้นด้วยนะ damage ไม่ขึ้นไม่พอ <laughs> ยังไม่เปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็งอีกแล้วคือแบบผมเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็งเนี่ยตีเข้าไปฮะตีเข้าไปตอนนี้ cri เจ็ดสิบแล้วครับ cri เจ็ดสิบตี ตีตีแล้วก็ตีได้เร็วเร็วสุดเท่านี้แล้วเหรอ นี่คือนายเร็วสุดใช่ไหมตีเขามีการฮิวขึ้นมาตี ตีตีเขาอีก ได้ฮะได้ได้ได้เออโอเค reload หนึ่งทีมี น้ำยา เอาน้ำยามา อ่ะโอเคเอาอันนี้ อันนี้ใส่ตรงนี้ฮะปุ๊บ reload หนึ่งทีมีอะไรเนี่ยซื้อหมดเลยเหรอ ตังหมดเลยเหรอ รีโล เดี๋ยวนะ มีดผม อันนี้หรือว่าผมซื้ออันนี้มาแพงเกินไป ฮะ ซื้อมาแพงเกินไปปะ อืม อ่ะเดี๋ยวใส่มังกรไว้ฮะ ไปกันต่อครับ เอ้ย ตามจริงใส่ชุดเกราะก็ได้นะ ถ้าใส่ชุดเกราะเยอะๆเนี่ย เราจะได้โล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตราบใดที่เราสามารถสร้าง สร้างเยือกแข็งได้นะ อืม ปึ๊บ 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 อือหือ อือหือ ตีเข้าไป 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 เฮ้ย สูสีครับ สูสี ขออีกที เฮ้ย เขามีการเกิดใหม่เฉย ตี <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย โอเค วันนี้คิดซะว่าผมมาไต่แรง ไต่แรงเฉยๆฮะ แต่ผมมองแล้วว่าสายน้ำแข็งเนี่ยเป็นสายที่เล่นได้นะ สำหรับการไต่แรงนะฮะ ซึ่งเจ๋งไหม เก่งฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติข้อแม้ ข้อแม้มันชัวร์ก็คือเราสามารถที่จะสร้างฮีทขึ้นมาได้เรื่อยๆนะฮะ แค่ดาบนี้ดาบเดียวอยู่นะ กูเบิร์ด กูเบิร์ดพลิกตัวหนึ่งอะ สามารถสร้างฮีทได้สัก สามสิบสี่สิบ หน่วยเนี่ย โอเคเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูชะลอความเร็วได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งแบเบอร์ แบเบอร์ฮะ โอเค วันนี้ไปกี่นาที ยี่สิบเก้า นาที ถือว่าสำหรับผมนะ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวตัดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฮะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ